ช่องเทตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะฮะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด นะ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมตัวละครนะครับ เมื่อก่อนผมจะชินกับอีเวนต์จี้วันอังคารกับจี้เอ่ออีเวนต์ตัวละครวันศุกร์เนาะ ถ้าเกิดยุคแรกๆนะครับ เดี๋ยวนี้มันน่าจะเป็น จี้วันจันทร์แล้วก็ตัวละครพฤหัสเนี่ยมาสักพักแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ตารางตารางเวลาของเกมมันเปลี่ยน ผมก็เลย ยังไม่ค่อยชินนะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยชินยังชอบจำเป็นวันศุกร์อยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอีเวนต์นี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยดูที่แบนเนอร์นะครับ แบนเนอร์ที่ขยับตุ๊กดิ๊กอยู่ตรงนี้ ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครเลยหลังนะครับ กับการเพิ่ม option ให้กับ costume ตัวละคร ใหม่นะครับ ใหม่ประมาณนึงอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยแล้วนี่แหละ เป็น costume ใหม่ สอง อันนะครับ นี่หมายเลขสองนะครับ costume ของ สอง ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ เล่นกับ login นะครับ ก็จะได้คล้ายๆเป็นการ์ดหนูยิ้มนะครับ กับเดนิสมา แล้วก็ไปแลกของ ภารกิจพิเศษนะครับ แพ็ค อันนี้ก็จะพาไปดูนะครับ แล้วก็มี เอ่อกิจกรรมเติมเงิน อันนี้เหมือนจะเป็นเติมเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูลึกๆข้างในอีกทีนึงนะครับ อ่ะ ไปดูลึกๆกันก่อนนะครับ อันแรกไปดูที่ภารกิจกัน เอ้ย กิจกรรมกันก่อน กิจกรรมเล่นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิด login login ได้อันนี้ ถ้าเล่นได้อันนี้นะครับ เหมือนจะได้แค่อย่างละใบนะครับ เสาร์อาทิตย์สองใบ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่คิดว่าใช่มั้ง <laughs> แล้วเอาไอ้สองใบเนี่ยมาซื้อมาเปิดสุ่มแพ็คนะครับ เก็บให้ได้อย่างละสอง มาสุ่มแพ็คตัวละครก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ เป็นดวงนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงคืออันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือให้เราไปทำภารกิจมาก่อนนะครับ เอ่อ มันจะมีภารกิจที่เราต้องไปรับบัตร แล้วก็มาทำภารกิจเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ซึ่งในภารกิจก็จะมีกล่องสุ่ม มันก็จะสุ่มได้เนี่ย ได้การ์ดเพชรสามร้อยนะครับ การ์ดเพชรสองร้อย หรือว่าการ์ดเพชรหนึ่งร้อย หรือว่าพวกเนี้ยมีหินเพชรด้วย ทีนี้มันก็จะให้เราเติมเงินครับ อันเนี้ยก็จะให้เราเติมเงิน อันนี้ให้เราเติมเงินนะครับ เติมเงินปุ๊บ แล้วเราก็จะทำให้ของที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นสองเท่า จากร้อยหนึ่งเป็นพันหนึ่งอะไรเงี้ย จากสองร้อยเป็นสองพัน ก็แนะนำว่าถ้าได้ของวัตถุดิบมาแล้วเนี่ยดูก่อนก็ได้นะครับว่าคุ้มค่าที่จะเติมไหม ถ้ามันคุ้มค่าที่จะเติมแค่สามร้อยเป็นสามพันเนี่ยเออเติมเถอะ <laughs> นะครับ ค่อยไปเติมเงินซื้ออันนี้มานะครับ ทีนี้ภารกิจอยู่ตรงไหน ภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากรับบัตรผ่านมาแล้ว ก็มาดูตรงนี้นะครับ ภารกิจนะครับ ตรงนี้ item จะเป็นอันใหม่ ภารกิจ item พิเศษเห็นปะไปรับไอ้ใบไอ้การ์ดนี้มา มันก็จะมี login เล่นเกมไอ้กล่องลำดับนี่แหละครับ คือไอ้กล่องที่มันจะสุ่มของให้เรานะ มีทั้งหมดสี่กล่องบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อไม่ใช่ มีห้ากล่องนะครับ แสดงว่ามีโอกาสห้าอย่างนะครับ กล่องสุ่มนะ ไม่ใช่กล่องแบบเลือกนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเลหลังตัวละครกันหน่อยนะครับนะแล้วก็ก่อนจะไปพูดถึง น้ำจิ้มไอ้จานหลักเรามาคุยถึงน้ำจิ้มกันก่อน C' สไตล์ช็อปนะครับ รับจ้างปั๊มโค้ดนะ ห้าสิบโค้ด หกสิบ บาทนะครับสำหรับเลูกค้าใหม่นะครับถ้าเป็นลูกค้าเก่ากับเราแล้วเนี่ยมันจะเหลือเพียงแค่ห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทนะครับปั๊มโค้ดกับเราเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เพชรใครที่ต้องการเพชรแบบฉุกเฉินเร่งรีบเร่งด่วนนะครับเพื่อจะไปปิดกิจกรรมนี้หรืออะไรใดๆนะครับก็จะได้เพชรประมาณ สองพัน นะครับสามร้อย เท่าไหร่นะ สองพันสามร้อย เพชรใช่ครับ มันคือ หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับแปดร้อยเป็น สองพันสามร้อย เพชรนะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนเนี่ยไปเปิดลุ้นสติกเกอร์ด้วยก็ถือได้ว่าหกสิบบาทกับ สองพันสามร้อย เพชรเนี่ยเป็นอะไรที่ เอ่อคุ้มค่านะครับเอ่อราคาราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับปริมาณเพชรนะแล้วครั้งต่อไปเหลือห้าสิบบาทด้วยรวมถึงหลังจากจบกิจกรรมแล้วนะครับ หลังจากจบกิจกรรมเราไม่ทิ้งนะครับเราไม่ทิ้งคุณนะเออเรามีบริการหลังการขายด้วยครับก็คือได้เข้ากลุ่มนะครับกลุ่มของ C' สไตล์นะครับแล้วก็มีกิจกรรม Lucky Draw ถ้าเกิดที่ผ่านมาก็เพิ่งสุ่มจับรางวัลไปรอบที่ผ่านมาเลยนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับในกลุ่มก็จะพูดคุยกันหรือแลกเปลี่ยนสติกเกอร์กันคือเป็นช่องทางแลกเปลี่ยนสติกเกอร์ได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็สามารถแท็กผมมาตอบคำถามในเกมได้เลยนะครับวันนี้ก็คือเราใส่ใจแม้จะใช้บริการไปแล้วก็ยังอยู่ในกลุ่มพูดคุยกันได้นะครับอ่ะไปดูที่ตัวละครเลยหลังกันดีกว่านะครับก็จะมีเออร์วินนะครับเออร์วินนะแห่งหน่วยสำรวจนะครับมีสกอร์เปียนนะครับผีเสื้อสมุทรนะครับแล้วก็คาเมนอ่ะพูดตัวที่เห็นบ่อยๆในลีกก่อน ผีเสื้อเอ่อผีผีเสื้ออัคคีเนี่ยอ่ะเทพีอัคคีเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่น่ากลัวอยู่เหมือนเดิมครับต่อให้ gen หลังๆตัวละครใหม่ๆออกมาแล้วอ่ะก็ไม่ทำให้ตัวนี้น่ากลัวน้อยไปเลยยกเว้นแต่จะโดน nerf แบบแบบหลังบ้านเออเพราะด้วยความสามารถในการสร้างพื้นไฟก็ดีหรือว่าตกเมืองก็ขโมยตังก็ดีเนี่ยมันจบง่ายครับขังกงอีกฝ่ายได้หรือต่อยอีกฝ่ายแล้วสาบเป็นหุ่นไล่กาหรืออะไรก็ตามแต่เกมก็จบแล้วนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่ เออ ถ้าเกิดจะพูดง่ายๆทั้งหมดเนี่ยทำทำให้คนนี้น่าจะคุ้มสุดอะ <laughs> วัตถุดิบก็น้อยด้วยนะครับใช้ห้าอันเองเออคุ้มอีกนะ แล้วก็มี Immortal Carmen นะครับ Carmen ตัวนี้ก็ เออจะว่าไงดีอะผมว่าตัวตัวเก่าอะคาเมนเวอร์ชันแรกเห็นเยอะกว่าในแผนที่โลกนะครับ คาเมนตัวเนี้ยที่มันเพิ่มเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มานะครับใช่ไหมใช่แหละพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอ่ะดินแดนบริสุทธิ์เนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับต้องบอกตามตรงไม่ค่อยเห็น สองตัวนี้เออร์วินกับสกอร์เปียนอาจจะเจาะลึกเออร์วินให้ฟังเออร์วินเนี่ยเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับตัวละครเก่าตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการเวลาทอยเต๋าเนี่ยมันจะสร้างพื้นที่ทอร์นาโดพื้นที่พายุแหละ เอกลักษณ์ของพายุก็คือเวลาเราตกตกพายุเนี่ยมันจะพาเรามากับพายฝ่ายมานะครับก็มันง่ายง่ายต่อการที่ว่าแค่ทอยเต๋าอะแค่ทอยเต๋าก็ได้โจมตีแล้วนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่ง่ายเอ่อเล่นง่ายแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะเพราะว่าเพราะว่าตัวละครเออร์วินเนี่ยมี skill ช่วยที่เราสามารถเลือกต้นเกมได้ก็คือจะมีแบบทอยผ่าและเป็นหัวใจเต้นแรงนะครับหรือผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับหรือไม่ก็ป้องกันบังคับย้ายนะครับของอีกฝ่ายคล้ายๆสุสาครนะครับแต่ว่า เอาจริงๆนะ ก็ไม่ค่อยเห็นครับ เออร์วินก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันยังไงดีอะ skill มัน skill มันก็ดีนะ ถามว่าใช้ทอร์นาโดได้ใช้หัวใจเต้นแรงได้ก็ดีก็ดีก็ไม่ได้แย่ครับ เพียงแต่ว่าหัวใจเต้นแรงเนี่ยมันก็มีเป็น orb ได้เนาะเออมันก็กลายเป็น orb ได้ orb super เอ้ย orb evo อ่ะมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดไม่ใช่เออร์วินแล้วมี skill พื้นที่พายุอ่ะตัวเก่ามันน่าจะ combo ง่ายกว่านะครับ ตัวนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันเอา skill มาผสมอะมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะขนาดตัวเก่าที่เป็นตัวที่น่าจะภาษีดีกว่า skill ด้านพายุยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับทางฝั่งสกอร์เปียนกันบ้างสกอร์เปียนเนี่ยเป็นตัวละครสายพื้นที่ปรโลกนะครับ มันจะไม่เหมือนพื้นที่ไฟนะ คือปรโลกมันได้แค่ตรงที่มันอยู่พื้นที่ไฟคือระยะที่ทอยนะครับ ก็จะเป็นปรโลกกับแมงกะพรุน สาเหตุที่ตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นค่อยดังไม่หันหลังกลับไปอ่ะก็เพราะว่าบางทีมันแก้ทางโดยการสร้างเขาเรียกอะไรอ่ะ สร้างพื้นที่ในแถวเยอะๆเงี้ยสกอร์เปียนมันก็เล่นยากแล้ว มันก็ต้องแค่แมงกะพรุนกับพื้นที่ปรโลกใช่ป่ะ ชนไปชนมาชนมาชนไปอะไรเงี้ย แล้วตัวอื่นมันมันง่ายกว่า อย่างเช่นเทพีอัคคีเดินผ่านก็ได้ ไม่ต้องเอาแมงกะพรุนมาลงมาล็อกใดๆนั้นนะก็ก็ตายแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าการมาของ costume ใหม่เนี่ยมันช่วยทำให้สองคนเนี้ยเห็นหน้าได้มากขึ้นไหม ก็ต้องไปดูกันว่า costume ทำอะไรบ้าง เริ่มจากเออร์วินก่อนนะครับ อ่า เริ่มจากเออร์วินก่อน เออร์วินนะครับ เออร์วินบอกว่าเมื่อทอยลูกเต๋า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบสิ่งติดตั้ง หรือสิ่งอัญเชิญออก ของเดิมมันก็ลบพื้นที่ได้อยู่แล้วครับ มันเป็นพื้นที่ทอร์นาโดนะครับ ของใหม่มันก็แค่ทำให้ลบพวกสิ่งติดตั้งได้ เช่น เอ่อ แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุน หรือตัววิญญาณของพระอภัยอ่ะ มันเลยก็เป็น เป็นแบบนี้นะครับ หมายถึงแบบเพิ่มเติมมาจากที่ทำไมแค่พายุไม่พอเหรอ มันก็เพิ่มมานิดนึง แต่ส่วนตัวนะ ถ้าเป็นอันเนี้ยกับอันเก่าอ่ะ อันเก่าเขาคืออะไรครับ อันเก่าเขาคือเคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้าครับ เคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันเก่าดีกว่า เพราะว่าระยะทอย สิบสอง ช่องเรา ถ้าอีกฝ่ายมันยืน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะไม่ได้พายุนะครับ แล้วมันจะเสียตาทอย แต่การเคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยบางทีเราเคลื่อนที่ไปใช่ไหม แล้วเราใส่บัตรเชิญมา มันได้โจมตีแล้วหนึ่งโล่ใช่ปะแล้วก็ทอยต่อเลย มัน มันได้เล่นเลยไงครับ <laughs> เราก็เลยบอกว่า เอ้า คอร์สสองไม่ได้ช่วยเหรอ เออ ไม่ได้ช่วยแหละ คอร์สหนึ่งดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูของใครนะ สกอร์เปียนเหรอ สกอร์เปียนบอกว่าเมื่ออีกฝ่ายทอยผ่านเรานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งนะครับ ตูดเด้งไปยังพื้นที่เกาะราง โอ้ เจ๋งเลยดิอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องทอยผ่านก็หลายตัวนะครับ หลายตัวไม่ต้องทอยผ่านก็ได้ จะมีทอยผ่านก็แค่สุดสาครกับเทพีอัคคีเนาะ ตัวอื่นเขาไม่จำเป็นต้องทอยผ่าน แล้วของเก่าดีกว่าไหมเนี่ยครับ เนี่ยของเก่า ของเก่าบอกว่าเมื่อเริ่ม turn มานะครับ เป็น drop ของเรานะครับ ตัวเราอะเล่นกับแมงกะพรุน แล้วก็เล่นกับพื้นที่ปรโลก ถ้าไม่ drop ต้น turn เนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละครับเพราะถ้าเกิด drop ต้น turn เนี่ยคุณจะได้แมงกะพรุนด้วยได้พื้นที่ปรโลกด้วยลุ้นสาบแถวลุ้นขังกรงในแถวด้วย drop เถอะครับ ไม่ต้องเดินผ่านหรอกครับ เอาไม่ต้องห่วงว่าถ้าเกิดแบบเล่นคนแรกแล้วจะขัดอีกฝ่ายได้ไหมเอาเล่นคนสองแล้วเอาให้จบให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> ถ้าเล่นคนสองแล้วไม่จบเนี่ยเดี๋ยวจะจะพานให้อยู่นอนคลังนะครับ ไม่หยิบออกมาเล่นเพราะว่าขนาดเล่นคนสองแล้วยังจบเขาไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ meta คนสองขนาดนี้นะครับก็เท่ากับว่าเอ่อคอร์สใหม่ทั้งคู่เลยไม่ได้ดีกว่าคอร์สเก่าเท่าไหร่นะคอร์สเก่าดีกว่า <laughs> ดังนั้นพอคอร์สเก่าดีกว่าแล้วตัวละครเก่ามันก็ มันก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วอะแสดงว่าการมาใหม่เนี่ย เขาก็คงไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ยังไม่เห็นต่อไปนะครับ กับสองตัวนั้น โอเคนะฮะ ทั้งสองท่านนอนค้างกันต่อนะครับ ไม่เห็นทั้งคู่เลย นี่นะครับ ตั๋วใบหนึ่งเนี่ยไม่ถูกนะ ตั๋วใบหนึ่งนี่เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบเก้าบาทเลยนะ อืม ถ้าเกิดไม่ได้เพชรสามร้อยไปสามพันนี่ก็คิดดูดีๆก่อนนะ กล่องสุ่มหินเพชรนู่นนี่นั่นนะครับ สติกเกอร์นั่นนี่นู่นนะครับ เอ่อ สติกเกอร์ค่อยๆเก็บไปก็ได้ครับ เดี๋ยวรอมันมีการันตีมาแล้วค่อยไปโถมก็ได้เนาะ แล้วก็แลกๆกันไปก่อน มี การ์ดตำนาน เออ มันต้องมีอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าตัวละครมาต้องมีตำนานอยู่แล้ว ส่วนคอร์สที่มาเนี่ยก็มาใหม่มาหมดเลยนะครับ ทั้งตัวละครเออร์วิน สกอร์เปียน หรือเทพีอัคคี แล้วก็คาเมนแดงนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไร ส่วน จี้ริง โอ้โห <laughs> ไหวเหรอ จี้ริงเหรอ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ จำไม่ได้แล้วว่า มันช่วยให้สองคนนี้มัน อนาคตสดใสขึ้นไหมนะ ดูก่อน จี้ลิง จี้ลิง อ่ะเจอละอันหนึ่ง จี้ลิงของสกอร์เปียน สกอร์เปียนบอกว่าเป็นชาร์จโล่ เป็นทอยหน้าหลัง เป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย โอเคพอเลยครับ เอ้ยแต่ก็ไม่ไม่แย่ เพราะว่าที่ที่ตอนแรกพอเลยก็เพราะว่ามันมันเป็นมันไม่ใช่เกาะลอยฟ้า มันทอยหน้าหลังกันเดียวแล้วมันไม่เลือกจุดวาร์ปไม่ได้ แต่ว่าตัวเองมันมี แมงกะพรุนอะเนาะ ก็ไม่รู้อ่ะ อืม จริงๆแล้วมันก็ถ้าเกิดตัดทอยหน้าหลังออกอ่ะ มันก็แค่เป็นคำว่าชาร์จโล่กับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ซึ่งเอ่อเพชรน้ำเงินเพชรน้ำเงินโล่อะมันก็ทำได้ไม่ต่างกันนะครับ อืม ก็เฉยๆ ทีนี้ พายุเหรอ พายุของไอวินเหรอ เออวินอยู่ไหนวะ พายุ เออ อะ วินมันมาที่หลังไม่ใช่เหรอ สกอร์เปียนมันมาก่อนแล้วทำไมของลิงก์ ไอวินมัน อยู่ที่หลังอะ ลิงก์ สกอร์เปียนแล้วลิงก์เออร์วินนะที่เป็นพายุอะ อ่ะผมว่าผม search คำว่าเออร์วินน่าจะเร็วกว่า เออร์วินงี้ปะ อืมไม่มีการันหรอ เออร์วิน อ่ะลองดูครับแบบไม่มีการัน เออร์วิน อ๋อแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มันชื่ออะไรนะ จี้ลิงก์ของเออร์วินนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วยกันดูไหนๆดูแล้วก็ดูให้ครบไปเลย จี้ลิงก์เออร์วินชื่อว่าตุ๊กตาหุ่นไลกาเฮอริเคนอ๋อ มันไม่ใช่เออร์วิน เอาคำว่าเฮอริเคนมาแล้วกันไป search คำว่าเฮอริเคนก่อน เฮอริเคน เฮอริเคนเอ้า กดไม่ค่อยจะติดเนาะ เฮอริเคน อ่ะ ไหนดูสิทำอะไรได้ จี้ลิงก์ของเออร์วิน เมื่อทอยเต่าพันฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มผลักเป็นต่อยเป็นหมัดต่อย เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามอ๋อเป็นหมัดหุ่นไลกาครับ ป้องกัน skill บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามและการจับสองครั้งอ๋อเป็นหมัดหุ่นไลกาที่ มีป้องกัน โจมตีก็ก็ไม่ขนาดนั้นปะ ก็ไปใส่หมวก หมวกทอยหน้าหลังก็ได้นะครับหมวกทอยหน้าหลังแล้วไปใส่หมัด สาบต่อยไม่ต่างกันนะครับอืมนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเออร์วินคนนั้นเนี่ย จะเล่นสายนี้หรือว่าเล่นเป็นสายไหนนะเพราะว่ามันมีหัวใจเต้นแรงด้วยเนาะ ก็ต้องดูว่าจะเล่นเป็นกายภาพโจมตีด้วย พายุหรือว่าจะโจมตีด้วยหัวใจเต้นแรงก็ต้องดูอีกทีเพราะว่าหัวใจเต้นแรงเป็น skill เลือกใช้เนาะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนนะครับอีเวนต์นี้ก็เป็นเหมือนอีเวนต์พักแล้วกันเพราะว่ามันก็คงไม่มีใครทำยกเว้นจะทำเทพีอาคีอะนะครับแต่ส่วนตัวถ้าเกิดจะทำเทพีอาคีผมว่า เออไปข้างหน้าดีกว่าครับอืมเทพีอาคีมันเก่าแล้วครับเผื่อตัวข้างหน้ามันมีของดีเราต้องใช้เพชรนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย